ป้าบ ขนนก เอาดี ผมขอสัก หกใบก็ได้อะ ขอน้อยๆเลยไม่ขอเยอะหรอก ขอแค่ได้เปิดหนึ่งทีเนี่ยหกใบ เปิด ขนนกห้าสิบ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers กับ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด กล่อง อาร์ พี นะครับผม ที่ผมได้เก็บแต้มไว้นะ เพื่อที่จะมาเปิดวันนี้นะครับผมเป็นวันสุดท้ายนะ ก็จะเป็นกล่องนี้เลย วันนี้เราจะมาตามล่าตั๋วกาชาเพื่อ เอาไว้เปิดตัวละครใหม่ น่าจะเป็นตัวละครธาตุแสงของเดือนหน้านะครับผม โอเค ก่อนอื่นเราก็จะไปทำภารกิจนะ เพื่อที่จะได้เปิดกล่องเพิ่มอีกกล่องหนึ่งก็ยังดีนะครับ โอเค เปิดเป็น stage หลักก่อนเลยดีกว่า โอเคครับ stage หลัก ผมก็เลือกฟาร์มด่านง่ายๆครับ ด่านหนึ่งนะ ด่านไหนก็ได้นะครับผม เราแค่ ทำภารกิจเฉยๆนะ แค่ตาเดียวก็เพียงพอแล้ว โอเค เราต่อไปเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปก็ ฟาร์ม stage พิเศษนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกเป็นด่าน collabo สักครั้งหนึ่งก็ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก แค่ทีเดียวพอ เดี๋ยวผมไปฟาร์มทีหลังนะครับ ก็จะรีบทำภารกิจก่อนนะ เพื่อที่จะไปเปิดกล่องนะครับผม ชิวๆครับ ทำภารกิจชิวๆแค่เกมเดียวก็ได้แล้วนะ สำหรับคนที่รีบก็ ฟาร์มแค่ อย่างละครั้งก็ได้นะ ง่ายๆนะครับผม แป๊บเดียวเสร็จ ส่วนใครที่เป็นสายฟาร์มเนี่ยก็ ฟาร์มได้นะครับผม ได้ของเยอะนะ ผมก็ตอนนี้ฟาร์ม พี ร้อยของทางด้าน อาโอบะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ พี ร้อย ตอนนี้ มีอยู่ที่เจ็ดสิบตัวนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะ ผมน่าจะต้องยัดกบนะครับผม ถ้าผมอยากได้ พี ร้อยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปดูกันนะว่าเหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมไปรูปก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค ห้องทดลองผมตอนนี้ก็เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะ อัพเลย เลเวลยี่สิบเดี๋ยวก็จะมาย่อยแร่นะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะไปฟาร์ม stage จุตินะ แล้วผมฟาร์มเป็นทางด้านของอันนี้แล้วกันนะครับ ด่านง่าย ชิวๆนะ เตียนการ skill ทีเดียวแตก โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็น่าจะเป็น พี วี พี นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ลีกเงินหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเล่นก่อนสักเกมหนึ่งนะครับ ทำภารกิจก่อนนะ แล้วเราไปเปิดกล่องกัน โอเค ทีมนี้ผมตีนะ เขาใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะรั่วเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับ เพราะเขามีตัวบั๊กอย่างเรม แห่งโคลาโบ โคลาโบอะไรวะ รีซีโร่นะครับ โอเค ทีมเราก็น่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะ ชิวๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ ด้วยความที่ว่าเขาใส่เกียร์เกิดเร็วนะครับ มันบางนะ ถ้าไม่ได้ใส่เกียร์ หลบ skill มันตัวมันค่อนข้างตายง่ายนะครับ โอเค ชนะละ ติดอัศวิน ผมคงไม่กดแล้วแหละ น่าจะชนะแล้วแหละ โอเค ก๊อปเลมมารัวๆนะครับ โอเค ต่อไป ก็น่าจะเป็นการอัพอุปกรณ์นะ โอเค ผมหาอุปกรณ์อัพก่อน แล้วเป็นทางด้านของรองเท้าก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอหาค่าค่าดีๆก่อน ไอดีนี้ผมเล่นทันตอน อ่าคนละไอสิบปีครึ่งนะครับผม ผมก็เลยมีรองเท้าใช้นะ ถือว่ามาทันนะครับ ถือว่าโชคดี โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมขอไปดูภารกิจก่อน โอเคครับ เสร็จแล้ว ได้เวลาเปิดแล้วนะ ลาไปก่อนครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เก็บ ลูกท้อเมืองอสูรได้ ยี่สิบห้า อันแล้วนะครับผมก็ได้รับกบ แปด ดาว hyper หนึ่งตัวนะครับ โอเค เก็บไว้อัพแสงมืดนะ ตอนนี้เราก็มี หกพัน แต้มนะครับผม ผมขอไปที่ทางด้านของตั๋วกาชานะครับ ขอเยอะๆนะ เพื่อที่จะไปเปิดตู้แสงในเดือนหน้านะครับผม โอเค ไปกันเลย เปิด กล่องเด้งครับ เด้งไหมในกล่องเนี้ย กล่องนี้ไม่เด้งเหรอ เปิดเลยแล้วกัน ป้าบ โอเค เหรียญห้าแสน เปิดอีก ป้าบ ขนนก เอาดี ผมขอสัก หกใบก็ได้อะ ขอน้อยๆเลยไม่ขอเยอะหรอก ขอแค่ได้เปิดหนึ่งทีเนี่ย หกใบ เปิด ขนนกห้าสิบ ไปต่อครับ เปิด ตูม โอเค คัมภีร์โบราณ ได้ใช้อยู่นะ เอ๊ะ ตอนนี้ก็เหลือ สี่พันหกร้อย แล้วนะ น่าจะเปิดได้อีก แค่ ไม่กี่ทีแล้วนะครับ ประมาณเจ็ด เจ็ดทีนะ ยกเลิกครับ ยกเลิกแล้วเปิด แล้วกดทีเผลอ โอ้โห ห้าพัน ห้าพันเพชรม่วง เปิดทีเผลอ โอ้โห ห้าแสน ผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย ตั๋วกาชา กล่องกระดิกสามทีนะครับ สองที สามทีไป โอ้โห ห้าพัน โอเคเลย สองพันสองแล้วนะ ผมขอเปิดรัวๆเลยละกัน เปิด หมื่นห้า เปิด คนของห้าสิบ เหลือหนึ่งครั้งสุดท้าย นับหนึ่งถึงห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิด โอ้โห เงินล้านหนึ่ง ไม่ได้ทักอันเลย โอ้โหเกม นี่คุณเกลือตั้งแต่ตู้กาชายันกล่องแจกฟรีเลยเหรอครับเนี่ย โอเค ผมเอาในนี้ก็ได้ตัวกาชา เปิด ตูม โอเค ของโน้ตร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ของโน้ตผมมีพันเจ็ดแล้วนะ ก็น่าจะไป อ่า ทีมพีเราผมทำแล้ว ผมก็น่าจะฟาร์มยาวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ฟาร์มเยอะนะ ก็น่าจะ ฟาร์มทางด้านของ stage จุติหรืออะไรแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามากด พี วี พี กันต่อเลยดีกว่า ทีมนี้ ไม่ยอมพลาดหรือเปล่านะ โอเค ผมขอลองเลยละกันนะ ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ด้วย มีดาวินชีตัวก๊อปอะนะครับผมเรียกรัวๆเทียนกาผมค่อนข้างแม่นนะ ชิลมาก ชิลมากเลยครับแบบนี้ มีเกียร์โดนแน่นอนแล้วช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผม ผมมี เยอะเนี่ย การที่เรามีเกียร์โดนแน่นอนเยอะเนี่ยมันช่วยยกระดับทีมเราได้เยอะจริงๆนะ ถ้าเทียบกับ ไอ ดี เฟรุนของผมนะครับ ไอ ดี นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลือ โอเค ตอนนี้ผมก็ ทองสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมไม่ตีซ่อนเลยนะ ผมกลัว ตีต่อ หาทีมตีค่อนข้างยากด้วยสิ ทีมแบบนี้ ไม่มีทีมง่ายๆให้ผมตีเลยเหรอ โอ้โหย โดนสอง โดนปลากับโดนปืน ทางด้านของทีมนี้ ยังนะครับ ยากเกิน ที่เราหาทีมตีค่อนข้างยากเลย ผมก็อยากพัฒนาทีมครับ ตอนนี้ผมก็ รอทางด้านของไอ้ กล่องเลือกนี่นะครับผม ของต้นเดือนนะ ที่เขาจะแจกทุกเดือนครับ ผมจะ เลือกทางด้านของโคนี่ใส่ใหม่นะ เพื่อมาแบกสเตจด่านฮาร์ดนะครับผม ทีมนี้ ทีมเขา ใส่เกียร์เหมือนจะโหดนะ แต่ว่าช่องท้ายเขาแปลกๆอ่ะ แต่ว่าผมขอไม่ตีแล้วกัน ตีดีไหม ตีดีกว่า ผมขอลองเลยแล้วกันนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แพ้ก็เล่นใหม่ โอเค ถือว่าเราได้ลองนะครับ ขออนุญาตกดแข่งก่อนเลยละกันนะ ไหวหรือเปล่าเมลิโอดัสเมลิโอดัสกับเอเลน โอเค เหมือนเราจะยืนได้นะ แต่ว่าเมลิโอดัสเนี่ยไม่มีท่าทีว่าจะล้มเลยนะครับ เขาแข่งมาแล้วก็โล่นะ โอเค ทีมเราเหมือนจะกินเริ่มกินขาดแล้วนะครับ โอเคชนะได้ โอเค ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยัดเยียดความไม่ให้แพ้ให้กับป้ายูหกสิบได้นะครับผม ต่อไป ก็จบที่ ทองสามแต้มหนึ่งพันแปดสิบนะครับผมสำหรับวันนี้ บทสรุปของวันนี้ก็เกลือนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ